สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแนะนำการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะฮะของตัวนี้เนาะอ่าแล้วก็ติดตั้งลงในแอปมือถือให้ดูภาพได้เลยนะครับผมครับอ่าเราได้กล้องมานะครับอ่าในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์สำหรับเสียบไฟบ้านนะครับแล้วก็มี memory card แถมมานะฮะอ่าขั้นแรกเลยเราก็ใส่ memory card เข้าไปเลยฮะมันก็จะมีน็อตอยู่เนาะใช้ไขควงแฉกนะครับตัวเล็กเนาะขันออกเลยเนาะเพื่อจะเสียบ memory card นะฮะขันเกลียวปกตินะเหมือนเราเปิดขวดน้ำเลยเกลียวปกติเลยเหมือนเวลาเราเปิดขวดน้ำเลยนะฮะหมุนเบาๆก็ออกแล้วครับผม อ่าเสร็จแล้วก็ ค่อยเปิดออกมาเนาะอ่างัดออกมาปุ๊บมันก็จะมีอ่า ซีลยางนะครับสำหรับป้องกันน้ำเข้านะครับก็จะมีระวังมันหลุดเนาะอ่าถ้ามันหลุดก็ใส่เข้าไปนะฮะเสร็จแล้วก็ memory card ใส่เข้าไปนะ memory card แถมให้นะฮะอ่าก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับอ่าก็เอาด้านทองทองเสียบเข้าไป กดเข้าไปจะดังแกลกนะก็จะล็อกเลยนะฮะเหมือนเราใส่เมมมือถือเลยนะฮะอ่าเห็นไหมฮะนี่นะฮะจะมีช่องของมันอยู่นะฮะนี่นะครับช่องใส่เมมนะฮะเสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็ดันให้มันดังแกลกนะฮะ อ่ามันก็ล็อกแล้วนะฮะถ้าจะออกก็กดดันเข้าไปแล้วจะเด้งออกมานะฮะนี่นะฮะ อ่าเอาเข้าไปก็ไม่ต้องเอาออกมาแล้วนะครับเนี่ยกดให้มันดังแกลกก็ปิดเลยใส่ครั้งเดียวก็ไม่ต้องถอดออกมาแล้ว อ่าแล้วก็ขันเข้าไปปกตินะครับแค่พอตึงมือก็พอนะครับเพราะว่ามันมีซีลกันน้ำอยู่แล้วนะครับ อ่าขันแค่พอตึงมือก็พอไม่ต้องแน่นมากนะครับ อ่าโอเคตึงมือแล้วก็พอเสร็จแล้วก็เอาตัวกล้องนะครับอ่าก็จะมีสายมาให้บางคนตกใจสายมันเยอะจังไม่ต้องตกใจนะมันเสียบได้รูเดียวนะครับอ่าเสียบได้รูเดียวเสียบรูนี้นะครับเส้นนี้ก็เอาไว้สำหรับเสียบสายแลนเนาะเผื่อบ้านไหนไม่อ่าเอาไปกล้องไปติดที่ไกลแบบว่า Wi-Fi ไม่ถึงก็สามารถลากสายแลนได้นะครับอันนี้เป็นสาย audio สายเสียงไม่ได้ใช้งานครับเพราะลำโพงมีเสียงอยู่แล้วอันนี้เป็นสาย reset นะฮะเขียนว่า reset อ่าพอเราเปิดฝาออกมาจะกดปุ่ม reset ค้างไว้มันจะบอกว่าคืนค่าโรงงานนะฮะอ่าถ้ามันพูดภาษาอังกฤษจะบอกว่าอ่า restore factory นะฮะท่านพูดภาษาไทยจะบอกว่าคืนค่าโรงงานแล้วก็ปล่อยมือนะสำหรับเวลาเราจะ reset แต่ไม่ได้ reset นะฮะจะ reset เฉพาะเวลาที่เราลืม password เนาะเดี๋ยวจะบอกว่าตั้ง password ยังไงเนาะเราตั้งเองบางทีเราลืมเองนะฮะอ่าโอเคผ่านไปบอกไว้ก่อนเนาะอ่าเสร็จแล้วเราก็เอา ปลั๊กไฟไปเสียบเลยนะครับผมอ่าปล่อยมันเสร็จแล้วอ่าปล่อยมันไปเรามาโหลดแอปกันครับผมครับแอปเนาะไปที่ Play Store App Store เลยถ้าเป็น iPhone ก็ อ่า App Store นะฮะก็คือโหลดฟรีครับผมครับไม่ต้องไม่ได้เสียตังค์มีกี่เครื่องก็โหลดได้นะ อ่ากล้องมันก็ไฟเขาแล้วปล่อยมันเราจะโหลดแอปนะฮะโหลดฟรีไม่ได้เสียตังค์โหลดได้หลายเครื่องเลยอ่าให้คุณพ่อคุณแม่คุณแฟนดูได้ด้วยได้เลยนะฮะ K P WiFiCam นะฮะอ่าพิมพ์ตามนี้เลยนะฮะแอปชื่อ K P WiFiCam แล้วก็กดค้นหาเลยครับผมครับนี่ นี่นะฮะแอปเป็นรูปหน้าลูกตาสีฟ้านะฮะก็คลิกดาวน์โหลดเลยครับผมครับอ่าเสร็จแล้วก็ติดตั้งเลยครับผมครับ อ่าปล่อยมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผม ติดตั้งฟรีนะครับอ่านะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแป๊บเดียวครับผมครับโหลดเร็วมาก อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็กดเปิดเลยนะครับ อ่ามันถามอะไรมาให้เราอนุญาตนะฮะถ้าเราไม่อนุญาตมันจะใช้งานไม่ได้นะครับให้เราอนุญาตมาเลยนะครับอนุญาตนะครับอ่าอนุญาตครับผม
โหมดกำหนดค่า Wi-Fi
อ่าให้เข้าถึงไมค์ไม่อนุญาตนะครับอนุญาตทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าไม่อนุญาตจะใช้งานไม่ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะฮะมันจะขึ้นมาหน้าจอให้เราลงทะเบียนเราไม่ต้องไปพิมพ์ให้เสียเวลานะฮะบางทีมาใส่อีเมลเสียเวลาเราเล่น ไลน์ เล่น Facebook อยู่แล้วเราลงทะเบียนผ่าน ไลน์ หรือ Facebook ก็ได้เนาะคลิกเลือกได้เลยนะฮะอ่าสมมติว่าเลือกผ่าน ไลน์ นะครับปึ๊บ
โหมดกำหนดค่า Wi-Fi
อ่าก็อนุญาตมันนะฮะมันก็เข้าสู่ระบบได้เลยเนาะอ่าตกลงเลยนะครับอนุญาตถามอะไรมาอนุญาตหมดเลยเนาะ อ่าฉันรู้นะครับ อ่าอันนี้คือผมเคยติดตั้งไปแล้วนะครับมันก็จะมีกล้องเก่าคือกรณีเราเราเคยติดตั้งอยู่มันจำให้เราได้เนาะอันนี้คือปกติถ้าถ้าเราเพิ่งโหลดมานะฮะจะเป็นหน้าจอว่างๆนะครับ
โหมดกำหนดค่า Wi-Fi
จะเป็นหน้าจอว่างๆไม่มีกล้องค้างอยู่อันนี้เป็นกล้องค้างอยู่กล้องเก่าผมเนาะผมเคยติดตั้งแล้วแล้วผมเลือกลงทะเบียนผ่านไลน์ก็จะขึ้นมาอ่าให้เราจะติดตั้งนะครับลืมบอกไปให้เราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านเราก่อนนะฮะเอามือถือเราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านก่อนนะ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับไปที่การตั้งค่า Wi-Fi นะครับ
โหมดกำหนดค่า Wi-Fi
อ่า การตั้งค่าเราไปดูซิว่า Wi-Fi เรามันเชื่อมต่อ สองจุดสี่ หรือยังบางบ้านมี ห้าจี ด้วยนะมันจะไปเชื่อมต่อ ห้าจี มันจะติดตั้งไม่ได้นะครับ อ่าการเชื่อมต่อนะฮะการเชื่อมต่อ Wi-Fi คลิกเข้าไปเลยนี่นะฮะเห็นไหมมันเป็น ห้าจี ฮะเรามาเปลี่ยนก่อนนะครับอ่ะให้ไปเลือกเป็น สองจุดสี่ นะฮะบางบ้านจะขึ้นมา ห้าจี แล้วก็ สองจุดสี่ ให้เราเลือกเชื่อมต่อสองจุดสี่
โหมดกำหนดค่า Wi-Fi
นะครับเท่านั้นนะครับถ้าบ้านไหนไม่มีเนาะมี ห้าจี อย่างเดียวให้เราโทรไปที่ call center ของ Wi-Fi บ้านเรานะบอกเขาว่าให้ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ให้หน่อยครับเขาปล่อยให้ฟรีนะไม่ได้เสียตังค์นะจะมีสองชื่อเลยทีนี้มี ห้าจี ด้วยมี สองจุดสี่ ด้วยนะฮะให้เราเลือก สองจุดสี่ เชื่อมต่อมือถือเสร็จแล้วเราไปไปที่แอปเหมือนเดิมนะฮะอ่ะโอเคมาเชื่อมต่อแล้วเราเข้าไปที่แอป
โหมดกำหนดค่า Wi-Fi
แอปที่เราโหลดมานะฮะ KP WiFi อ่านี่นะฮะเราก็เปิดขึ้นไปเลยนะฮะ อ่าจะเป็นหน้าจอแบบนี้เนาะเราไปกดเครื่องหมายบวกเพิ่มอุปกรณ์เลยนะฮะจะมีกล้องกี่ตัวก็กดเครื่องหมายบวกอย่างเดียวเลยมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้เราเพิ่มกล้องได้เรื่อยๆเนาะเลือก Smart Config ครับผมอันที่สองนะครับอ่าคลิกนะ ครับ
Make sure the device is plugged in and powered on.
อ่าขั้นตอนถัดไปครับผมนี่นะฮะ
โหมดกำหนดค่า Wi-Fi
มันขึ้นชื่อ Wi-Fi ที่บ้านเรามาแล้วนะฮะให้เราใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านนะครับอันนี้รหัส Wi-Fi ไม่ต้องลอกกันนะของใครของมันนะรหัส Wi-Fi ที่บ้านนะครับใส่ให้ถูกต้องนะถ้าใส่ไม่ถูกต้องก็จะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับอ่าอันนี้บ้านผมนะ หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าอันนี้เป็นรหัส Wi-Fi ที่บ้านนะครับห้ามลอกกันนะครับอ่าของใครของมันนะครับใส่ให้ถูกต้อง
โหมดกำหนดค่า Wi-Fi
เสร็จแล้วก็เริ่มกำหนดเลยนะครับอ่าผมถูกต้องแล้วผมก็กดกำหนดเลย
ได้รับข้อมูลการกำหนดค่าแล้ว
อ่ามันบอกว่าได้รับข้อมูลแล้วนะครับมันเชื่อมต่อแล้ว
กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi
อ่าปล่อยมันครับเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาให้เราใส่ตั้งรหัสนะครับรหัสกล้องนะฮะ เชื่อมต่อง่ายมากครับผมอ่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับมันบอกว่าสำเร็จแล้วนะฮะ ง่ายมากเลยนี่นะฮะมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราตั้งรหัสกล้องนะครับป้องกันคนอื่นมาดูของเรานะแล้วก็ตั้งเลยนะครับผมครับกดกำหนดเลยอ่านี่นะฮะ ก็ ป้อนหกถึงสิบสามหลักเลขอะไรก็ได้นะครับที่เราจำได้นะถ้าจำไม่ได้ให้จดนะครับถ้าเราเข้ารอบหน้าเข้าไม่ได้เราต้องรีเซ็ตกล้องนะฮะอ่าผมตั้งง่ายๆแล้วกันเนาะหนึ่งถึงหกแล้วกันฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกข้างล่างให้ใส่เหมือนกันนะเป็นการยืนยันนะครับใส่ให้เหมือนกันถ้าไม่เหมือนกันจะเข้าไม่ได้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บนล่างให้ใส่ให้เหมือนกันนะครับอ่าผมใส่เหมือนกันแล้วผมก็กดกำหนดเลย นี่นะฮะสำเร็จแล้วเราก็ไปดูกล้องซิ อ่า ตัวไหนเอ่ยหลายตัวนะฮะผมเปิดหาก่อน น่าจะเป็นตัวนี้ อ่าลงท้ายด้วยหนึ่ง สอง เจ็ดตัวนี้นะครับผมก็เปิดดูเลย นี่นะฮะอ่านี่นะครับนี่ติดตั้งสำเร็จแล้วนะฮะอ่าโอเคเราไปตั้งค่าอีกหน่อยนะฮะไปตั้งค่าวิดีโอนะครับกับวันที่นะฮะกดย้อนกลับมาตัวรูปฟันเฟืองนะครับตรงนี้นะครับไปตั้งค่า วันที่ก่อนเดี๋ยวเวลามันไม่ตรงกันเนาะตั้งเวลานะฮะเดี๋ยวเวลาจะไม่ตรงกันนี่ฮะมันเป็นต่างประเทศอยู่ให้เราเลือกซิงค์จากมือถือเลยง่ายๆนะครับกดตรงนี้เลยอ่าเสร็จแล้วครับไปดูซินี่ฮะเป็นบวกเจ็ดเป็นประเทศไทยแล้วนะฮะง่ายมากๆเลยอ่าเสร็จแล้วไปตั้งค่าวิดีโอนะครับสองที่เนาะมีตั้งเวลากับตั้งค่าวิดีโอนี่นะครับให้เราเลือกเป็นบันทึกทั้งวันนะครับ อ่าแล้วก็กดกำหนดนะครับ ปั๊บนะฮะอ่าเสร็จแล้วครับผมครับใช้งานได้แล้วนะครับแค่นี้ครับผมครับอ่าก็ไปติดตั้งได้เลยก็จะติดตั้งที่ไหนก็ไปติดตั้งได้เลยนะครับที่มี Wi-Fi ถึงเนาะอ่าวิธีการเช็คง่ายๆเลยเรามือถือเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านนะฮะ สองจุดสี่ แล้วก็เดินไปที่เราจะติดตั้งเนาะว่าเฮ้ยสัญญาณ Wi-Fi ถึงหรือเปล่าประมาณสองขีดขึ้นไปติดตั้งได้เลยนะครับบางที Wi-Fi มาไม่มานะฮะมีแค่ขีดเดียวเนาะบางทีมันติดกำแพงปูนอยู่อ่า Wi-Fi ไม่มาเราแค่เอามือถือเราเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ยื่นไปที่จุดที่เราจะติดตั้งถ้ามีสัญญาณ Wi-Fi ปุ๊บโอเคติดตรงนั้นได้เลยครับผมครับนะเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ อ่าถ้าจะติดตั้งถ้ามีกล้องหลายตัวก็กดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมครับผมนี่นะฮะก็เลือกอันเดิมเลย Smart Config นะฮะก็แค่กดเครื่องหมายบวกเนาะติดตั้งได้หลายตัวไม่จำกัดเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ